ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนของการเก็บคอเสื้อ อันนี้จะเป็นคอเสื้อเดิมนะคะเราจะมาเก็บคอเสื้อกัน สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะครูจะเริ่มต้นด้วยแถวแรกนี้จะเป็น แถวโซ่5นะคะครูจะเก็บด้วยแถวโซ่5เราจะ เริ่มตรงไหนก็ได้นะ ครูก็ใช้เหมือนเดิมก็คือวิธีการมัด นะคะเพื่อกันไม่ให้มันหลุด พอเรามัดแล้วตรงปลายมันเราก็อย่าลืมเก็บซ่อนด้ายให้เรียบร้อยนะคะ ซ่อนไปทางไหนก็ได้ นะคะซ่อนด้ายให้มันเรียบร้อย เราจะมาเริ่มด้วยโซ่5 1 2 3 4 5เราจะลงไปแต่ละช่องเลย เราจะลงโซ่5ไปก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้เราก็หาอะไร ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้เดี๋ยวมันจะกลืนไม่ใช่อะไรถ้ามันเป็นโซ่ ถ้างานเราเป็นโซ่มันจะ ถักไปแล้วเดี๋ยวมันจะกลืนเราจะหาที่เริ่มไม่ได้ เราเริ่มตรงนี้ เราก็ทำสัญลักษณ์ไว้ เราจะถักโซ่5นะคะ สำหรับเสื้อตัวนี้นะเราจะถักโซ่5เราถักมาแถวหนึ่งก่อน ถักโซ่5วนมา1แถวก่อนนะคะ เราถักวนมาเราจะมาจบแถว5กันนะคะ เราจะมาจบแถวโซ่5กัน1 2 3 4 5นะคะเราก็จบแถวโซ่5กันละ สำหรับวิธีการเก็บคอนี้เราสามารถเก็บได้หลายแบบนะคะถ้าสมมติว่าใครจะต่อด้วย โซ่5อีก1แถวก็ได้หรือจะลดจากโซ่5เป็นโซ่3ก็ได้นะคะหรือจะทำแบบอื่นๆก็ได้แต่ในที่นี้นะคะครูทำโซ่5มา1แถว หลังจากนั้นครูก็ มา ทำลายขึ้นมา โดยครูจะถักโซ่3ขึ้นมาแทน1หลัก แล้วก็พอ1คอลงไป2ครั้ง หลังจากนั้นโซ่3แทน1หลักพอ1คอ2ครั้งก็เป็น3หลักถูกไหมคะ หลังจากนั้นก็ ช่องถัดมา ครูก็ถักพอ1คอ ไป3หลัก ครบ3หลักแล้วครูก็แถวต่อมา ครบ3หลักครู พูดผิดอีกแล้ว พอครบ3หลักครูก็ช่องต่อมา เนาะ ครบ3หลักแล้วก็ช่องถัดมานะคะโดยครูจะบีบคอที่มันกว้างให้มันแคบ หลังจากนั้นก็ ช่องถัดมา หลังจากนั้นก็ ช่องถัดมา สรุปแล้วก็คือครูทำ พอ1คอลงช่องละ3หลัก นะคะ ครูจะบีบคอให้แคบเข้าโดยทำพอ1คอลงช่องละ3หลัก ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ นะคะครูก็จะถักวนเลย หลังจากที่เราถักพอ1คอนะคะ ลงทุกช่องแล้วเราก็จะจบแถวกัน วิธีการจบแถวนะคะให้เราจบแถวปกติก็คือนับไป3ช่องลงช่องที่3แทงลงไปผ่านขึ้นมานะคะแล้วก็ดึง C ผ่าน นะคะแล้วก็ดึง C ผ่าน ครูล็อกไว้ด้วยโซ่หนึ่งก่อนนะคะจะให้ดูงาน ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ นะคะสำหรับตัวลายจะเป็นอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเราพอใจอยู่ที่แค่นี้แล้วนะคะเราก็สามารถหยุดได้ มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะคะเราสามารถที่จะ create งานหรือสร้างงานของเราเองได้นะคะ ถ้าสมมติไม่พอใจนะคะเราก็สามารถที่จะลงโซ่ อาจจะเป็นโซ่5โซ่3หรือโซ่4ก็ได้นะคะลงโซ่ไปอีกรอบหลังจากนั้นเราก็ทำ พอ1คอไปอีกนะคะอันนี้ครูปล่อยให้สามารถสร้างงานได้เองนะ แต่มีเทคนิคอยู่อย่างนะคะถ้าสมมติเราจะทำคอให้แคบเข้าเนี่ย เราอยากขยาย เราอยากขยายตัวโซ่ นะคะเพราะว่าถ้าสมมติขยายตัวโซ่ มันจะย้วย ถามว่าขยายตัวโซ่ขยายยังไงอันนี้โซ่5ใช่ไหมคะ อันนี้ที่เราเริ่มเราเริ่มโซ่5อันนี้เราเริ่มพอ1คอ3หลักถ้าเราต้องการที่จะบีบให้มันค่อยๆแคบเข้า ต่อไปถ้าจะลงโซ่เนี่ย นะคะให้เราลงโซ่ประมาณโซ่4เนาะให้เราลงโซ่4นะคะค่อยๆบีบมันเข้าถ้าเราจะลงเป็นไอ้ตัวนี้พอ1คอ3หลักแถวต่อไป ก็ลงพอ1คอ2หลัก นะคะมันก็จะบีบคอให้แคบเข้า ถ้าเราไปขยายโซ่ก็คือว่า ขยายจากอันเนี้ย จาก5เนี่ยเป็นแถวต่อไปคุณใช้โซ่6หรือโซ่7นะคะมันจะไม่บีบนะมันจะกลายเป็นย้วยนะคะมันจะกลายเป็นลักษณะของการย้วยหรือว่าแถวต่อไปแทนที่เราจะถักพอ1คอ3พอ1คอ3หลักเหมือนเดิมหรือว่าพอ1คอ2หลักเพื่อที่จะให้มันล่นคอเข้าคุณไปถักพอ1คอ5หลักหรือ6หลักมันก็จะเป็นลักษณะของการย้วยนะคะฉะนั้นลักษณะของการที่ เราจะบีบคอให้แคบเข้าเนี่ยมันจะต้องเป็นลักษณะของการลด ไม่ใช่การเพิ่ม เนาะนะคะลองทำดูนะลองออกแบบดู อ่ะทีนี้เราก็จะมาจบวิธีการทำคอให้แคบเข้าแล้วนะคะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะครูก็ได้ปักเป็นปักตะกร้าเป็นไหมซัมเมอร์นะคะ ขนาดตามต้นแบบเลยก็คือว่าเส้นเดี่ยวเส้นเดี่ยวนี้ก็เท่ากับเส้น16นะคะ ครูได้ปักไหมซัมเมอร์ไว้ให้นะก็จะมีทั้งสีล้วนนะคะแล้วก็สีเหลือบสีเหลือบนี่ก็หมายถึงว่าในเส้นเดียวหรือในม้วนเดียวเนี่ยมันจะมีสีหลายๆสีนะคะลองดูนะคะว่าชอบแบบไหนแล้วลองถักตามดูนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนครูเป๊ะเลยคุณสามารถที่จะออกแบบได้นะคะ สามารถที่จะออกแบบตามต้องการได้เลยแต่ลักษณะของการถักพื้นฐานลายที่มันเป็นลายพัดซ้อนนะคะ พัดซ้อนนี่ก็ไม่ใช่แค่อันนี้อย่างเดียวนะอันนี้ครูทำแบบ ตัวดอกจะไม่เหมือน ของครูท่านอื่นๆนะคะตัวดอกครูก็จะทำเป็น พอ1คอ พอ2คอสิเนาะพอ2คอ3หลักแล้วก็รวบนะคะแล้วก็จะทำมงกุฎให้มันนะคะ บางวิโอท่านอื่นท่านก็จะทำเป็นพัดเลยเนาะไม่มีมงกุฎตรงนี้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ชอบ สำหรับวิโอนี้ก็เท่านี้นะคะเลือกสีตามชอบนะมีทั้งสีล้วนและสีเหลือบนะคะครูปักตะกร้าไว้ให้แล้วขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณค่ะ